สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งมีรถกระบะแคปยกสูงสีขาวสวยๆ มารีวิวให้ชมกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ มีแผนจะใช้รถหรือว่าอยากได้รถกระบะสักรุ่นหนึ่งสักคันหนึ่งนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย คันนี้นะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์ได้ล้นมากนะคะ และฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวด ได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ ยกสูงสีขาว พร้อมใช้งานนะคะ เป็นจดทะเบียนป้ายเขียวพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo 2.8G ปี 2016 ค่ะ เกียร์แมนนวล ใครนะอยากเอารถไว้วิ่งงานหรือว่าเอาไว้ใช้งานเข้าสวนเข้าไร่ คันนี้ตอบโจทย์มาก ราคาตั้งขายเพียงแค่ 479,000 บาท ผ่อนแค่ 8,000 นะคะ ฟรีดาวน์มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ได้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เตรียมเอกสารไว้ได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ รายละเอียดรถนะที่เรานำมาจำหน่ายนะคะ ที่เรานำมาตั้งขายรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำไฟแท้เดิมเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ไฟแท้ไฟเดิม Hilux นะคะ ไม่มีโคมแตกไม่มีโคมร้าวเนาะกระจังด้านหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยน change เป็นหน้าหล่อ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถนะ สวยๆแบบนี้นะ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือว่าไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะมาดูต่อที่ล้อแม็กนะคะล้อแม็กสเปคเดิมหัวน็อต 6 จุด โลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ แม็กขอบ 17 เนาะยางใหญ่ๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลย ก่อนส่งมอบรถเรามีการตรวจสอบและตรวจเช็คให้ใหม่อีกรอบนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ เราเช็คให้หมดเลย ไม่มีประวัติรถพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ รถไม่มีกลับสีไม่มีเปลี่ยนเครื่องเนาะอ่ะนี่นะคะ โช้คไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อใดๆ บันไดข้างมาให้ครบนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยงามมากนะ ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะ โลโก้ปักทุกตัวอักษร พร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่เป็นแบบครอบโครเมียมให้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้พร้อมเลย รายละเอียดรถสวยมากนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบแคปเปิดได้นะคะ มือเปิดด้านนอกเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ล้อแม็กเช่นเคยนะคะ อ่ะคัสซีเลขถูกต้องทุกอย่างอ่ะเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวกิ่งถ่ายให้ดูนี่นะคะ เลขคัสซีอยู่ครบนะคะ เช็คกับตัวสำเนาได้เลยนะไม่มีตัดแต่งตัดตอนใด ๆนะคะ นี่ เดิมสวยแบบนี้เลยยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบนะคะ ป้ายอักษรสัญลักษณ์ Prerunner มีครบหมดเลย รุ่น 2.8G นะคะ เครื่อง 2008 นะคะ เผื่อใครอยากได้ไว้ใช้งานไว้วิ่งงานนะ คันนี้ตอบโจทย์มาก พื้นที่ก็อาจจะแคบนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยนะ อันนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ แม็กไลเนอร์ใส่มาให้ครบนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายใดๆ พร้อมใช้งานต่ออย่างแน่นอนคันนี้ในราคา 400,000 กว่าบาทได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะ คุ้มมากนะคะ อ่ะต่อภายในสำหรับคันนี้นะคะ ได้ภายในเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ ภายในเบาะหนัง ปี 2016 นะคะ ระยะการใช้งานแค่ 170,000 กิโลนะคะ เครื่องดีเซลตรงรุ่นเกียร์ manual นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายเลยนะคะ มีระบบมาให้พร้อมเลยนะ พร้อม Eco Mode และ Power Mode นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอนะ ก็มีเชื่อมต่อมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัว G ตัวท็อปแน่นอนนะ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ พวงมาลัย multifunction ปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ มีกุญแจให้ครบนะคะ นี่ รายละเอียดโครงสร้างนะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ การันตีได้เลยนะคะ รถที่เพชรยนต์ของเราเป็นรถสวยคัดเกรด A ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ รถประวัติสวยประวัติดีทุกคัน ถ้าเลือกซื้อรถที่เราแล้วไปเจอว่ารถมีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมานะคะ หรือไม่ตรงรุ่นตรงปก ภายใน 7 วันขับรถมาคืนเราได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวน แคปเปิดได้มีฟูกเบาะตัวสูงโตๆแบบนี้มาให้นะคะ พร้อมใช้งานเลย เอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้ หรือจะใช้วิ่งงานได้หมดเลยนะคะ รถสวยๆ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลย ราคา 469,000 บาทนะ กิ่งมองว่าคุ้มมากนะคะ ใครที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ เรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ เตรียมเอกสารไว้ได้เลย ทุกอาชีพสามารถเป็นเจ้าของพี่รีโวคันนี้ได้นะคะ ขอเพียงแค่มีเอกสารอ้างอิงรายได้ชัดเจนนะ ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพบริษัทเราเปิดทำการมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ สถานที่ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ กระจกบานแท้บานเดิม แปะโลโก้โตโยต้านะคะ นี่ถ่ายให้เห็นชัดๆเลย อ่ะนี่นะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เป็นแคปเปิดได้นะคะลำโพงทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ตามปกติ ตามเหลี่ยมสันตามซอกต่างๆนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบโทรติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ สเปคนี้มีน้อยแล้วนะคะ อยากได้รถฟรีดาวน์อยากได้รถผ่อนดีๆ ผ่อนสบายๆ และได้รถเกรดคุณภาพที่เพชรยนต์นะคะ โทรติดต่อมาได้เลย มีของโปรโมชั่นพิเศษชำร่วยให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะ ใครที่สนใจโทรมาได้เบอร์ 0726152 นะคะ เซลกิ่งยินดีให้บริการนะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ใครที่อยากได้รถไว้ใช้นะ กิ่งฟรีน้ำมันให้ด้วย 1,000 บาท พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยค่ะอีก 1 ปี นอกนั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันให้ด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ 2.8G ปี 16 คันนี้ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ของเราตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาท ผ่อนแค่ 8,000 นะคะ อาจจะ 8,000 นิดๆ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย คลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ